เฮ้ยสวัสดีครับผม IQWD Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นซองควงทั้งเกมในโหมด 4-4 ดูดิว่าผมจะโหดสักแค่ไหน และมันจะทำให้ผมหัวร้อนได้สักแค่ไหน นะครับ เพื่อไม่รอช้าไปดูเลยโยขี้เกียจรอเลย อย่างนี้หน่อยปืน พกคู่ปืนพกคู่ผมถนัดนะผมถนัดปืนพกคู่เพราะมัน แรงกว่า ผมรู้สึกนะความรู้สึกผมมัน แรงกว่า ก๊อก G18 อีกมันแรงกว่า G18 อีกมันน่าจะมีคนมาตรงนี้นะ โอ้โหลาคิวกู what the fuck man อันแน่ ลาคิวไปเลยนี่กูลาคิวคืนอะ เข้าหัวไปดิ2 คิวไป2 คิวไป จะทำเสียงทำไมเนี่ย ซึ่งผมต้องเล่นซองยาวนะ ถ้าผมจับซองควงไม่ได้ผมก็ต้องซื้อซองควงไม่ได้ผมก็ต้อง เล่นซองยาว ต้องเล่นซองยาว เล่นซองยาว What the fuck ก็ยังดีมีซองอีโวนะ ซองอีโว มันดีตรงที่ว่า damage มันเพิ่มอะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อนผมมันบอกอะ ซองอีโวสีขาว damage เพิ่มแต่ว่า มันลบ reload อะ เสียดาย มันลบ reload อะลบ reload ผมขี้เกียจไปดูอะผมก็เลยต้องให้เพื่อนมาบอกว่าไงว่าไง เอ้ามีอีกตัวหนึ่ง เอาหู ตอนนี้ก็เหลือ บอท กับกูที่ยังไม่ตาย 100% ตายแล้ว โอ้โหบอทยังโหด ยัดแค่บอทยังโหด ยัดแค่ บอทมึงโหดจังวะผู้ยิงได้คิวเดียวเนี่ยไม่เคยเห็นบอทยิงเลยนะ ไม่จะยิงว่าว โอเคเจริญผมต้องใช้ปืนนี้ โอ้โหจะได้ซองจะได้จับซองตอนไหนอยู่นี้ ตังค์ไม่พออ่ะเพราะกูตายตอนรถ อันนี้ก็ สามารถนับได้เลยนะว่า3 vs 4ซึ่งทีมเรา3ทีมมัน4เจ็บไปดิเจ็บไปดิ เจ็บไปดิ โอ้ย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 กูนี่เจ็บ ล้มหนึ่ง โอ้ย เจ็บไปแล้ว ล้มหนึ่งเอา โอ้โห ยิงล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เพื่อนไปซ้ำให้หน่อยดี โอ้โหทำไม ไปซ้ำให้หน่อยดี โอ้โหอย่างนั้นมันก็ชุบกันตายอ่ะ โอ้ ผมยิงดาวไปแล้ว2ตัว ได้2พวงแล้ว ซึ่ง ได้2พวงกับดีเซิร์ตมันคุ้มจริง แทนที่กูจะซื้อไอวอล คลิปนี้ไม่มีสาระนะทุกคน4 นาทีแล้ว ถือว่าไวหรอก แหมพอกูเล่นปืนพกไง ยิงแตกยิงแตกยิงแตก พอกูมาเล่นปืนแบบนี้ ถ้ามันกูกากวะ โอกาสชนิดที่ว่า ให้มันมาก่อนให้มันมาก่อนผมจะชาร์จมัน มีซองอ่ะต้องชาร์จมันอ่ะ สวย โอ้ยวอลอย่างโดด ไอวอลอย่างเยอะ4 คิวไปดิ แล้วก็ซื้อซองควงไปอีกนะ เกาะ เห็ดแค่นี้เพราะไอวอลเราครบ3อันแล้วไง เราไปโดจากศพ ทีม ฝั่งตรงข้ามมาเหี้ยกูตกใจดาบกู เข่าผมไปสะกิดเดี๋ยวนะ ตามไปก่อนอ่ะ เราต้องชาร์จอย่างเดียวนะ สองคู่อ่ะเป็นไง เอาตักกดตั้งทำไมอ่ะ เดี๋ยวพันยาว มันแน่เจอนะ แตกไปดิ
Double kill.
สวย
Triple kill.
นี่7คิว ก็คือใช้ซองคู่มันง่ายนะทุกคน ก็คือถ้าเราใช้เราเป็นคนอัดเราเป็นคนที่อัดตัวใช่ไหมล่ะ แล้วเราเล่น ซองควงคู่เนี่ย มันง่ายนะมันง่ายตรงที่ว่าสมมุติเรายิง2นัดไม่แตกใช่ไหมเราก็สับไปอีกปืนหนึ่งก็คือมันแตกเลยก็คือรวมกันเป็น4นัด ซึ่งสำหรับผมมันง่ายนะมันง่ายมากด้วยเอ้ยเราต้องไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่า คิดว่าทางที่ผมไปอ่ะทางที่ผมจะไปอ่ะทางซ้ายมันน่าจะ ไม่ดีหรอก ซึ่งอาการนี้มันเริ่มมาแล้วก็คือความแหลกที่เกลียดที่สุด โคตรเกลียดความแหลก แหลกเกิน เปลี่ยนใหม่ โอ้โห เป็น อะไรที่โคตรแหลก ก็คือแหลกชนิดที่ว่าหัวร้อนได้
First blood.
หลังเข้าหลังเข้า shit boy แป๊บนึงทุกคน มันน่าจะลื่นขึ้น อ้อ มันจะลื่นขึ้นไม่รู้ โอ้โห มันก็ยังแหลกเหมือนเดิมอะโอ้โห โคตรแหลก what the shit boy โอ้โห ตายวง อ๋อ
Triple kill.
ก็ยังดี จบด้วยที่ผมไม่ได้คิว เพราะว่ามันแหลกมาก เออ ราชา โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห อย่างแหลกอะทุกคน โอ้โห เน็ตช้าไปไหนวะเนี่ย เนี่ย ราชาหัวหลังปิ๊บ ก็ต้องเปิด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
พลังหัวหลังปิ๊บเปิดมา7 คิว
มันยอดมาก